ยวเมืองไทยเนี่ยอย่างน้อยเดือนละ1 ครั้ง นะเขาทำธุรกิจอยู่ที่เมืองจีนแล้วก็ในวันเกิดเหตุเนี่ยเพิ่งเดินทางมาถึง นะครับแล้วก็มีแปลนที่จะท่องเที่ยวอยู่ในเมืองไทยเนี่ยประมาณนัก10 กว่าวัน โดยพักอยู่ในพื้นที่ห้วยขวาง นะครับแล้วก็เขาก็ ตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
เมือง เขาเดินทางมากี่ครั้งแล้วผู้เสียหาย
อ๋อหลายครั้งแล้วครับหลายครั้งแล้ว
เป็น10ไหมฮะ
ใช่ครับหลายครั้งแล้ว
ก็คือจะมาพักย่าน
ย่านห้วยขวางเนื่องจากเป็นแหล่งที่กินที่ช็อปที่เที่ยวนะครับ
ซึ่งเขาคุ้นพื้นที่นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ครับ
และในส่วนที่วันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาจะไปไหนยังไงฮะ
ก็เดินเล่นในย่านริมถนนรัชดาครับมุ่งหน้ามาทางแยกห้วยขวางจังหวะผ่านหน้าโรงแรมเดียมาโลพอดีแล้วก็ประสบเหตุเจอคนร้ายพอดี
ส่วนล่าสุดเนี่ยจากการประชุมกับฝ่ายสืบสวนสอบสวนเนี่ยพบเบาะแสหรือว่า ข้อสังเกตอะไรอีก2ท่านที่ยังหลบหนีไหมฮะ
ก็ได้ข้อมูลความคืบหน้าเพิ่มเติมถือว่าคืบหน้าไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ช่วงบ่ายวันนี้ก็ได้นัดหมายทางเจ้าของเต็นท์รถหรือเจ้าของรถที่เป็นผู้ให้เช่านะครับเพื่อนำพยานหลักฐานแล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยเข้ามาให้เพิ่มเติมซึ่งเมื่อวานนี้เราได้รับความร่วมมืออย่างที่นำเรียนไปเมื่อช่วงเช้าว่าหลายเรื่องเนี่ยเป็นเพราะความร่วมมือจาก ทางเจ้าของรถแล้วก็เต็นท์รถทำให้การสืบสวนขยายผลเนี่ยคืบหน้าไปค่อนข้างเยอะ นะครับ
การเช่ารถจะเช่ากี่บาทแล้วเช่าตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ฮะ
ก็มีรายละเอียดครับก็ขอให้อยู่ในสำนวนแล้วกันนะครับ
แล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่กลุ่มนี้ไปเช่าหรือไงฮะ
ก็อยู่ในสำนวนครับอันนี้ขอให้อยู่ในสำนวนแล้วกัน
พฤติกรรมการก่อเหตุของเขาเนี่ยเหมือนกับเขาอยู่นอกพื้นที่ในกรุงเทพหรือว่าเขาขับรถล่องหาเหยื่อไปเลยครับผู้กำกับและการสืบสวนเนี่ย
ผมใช้คำว่าจากข้อมูลทางการสืบสวน พบพฤติการทั้งก่อนเกิดเหตุ และภายหลังที่ก่อเหตุในพื้นที่ห้วยขวางแล้วก็เห็น ถึงพฤติกรรมของเขาว่าขับรถไปยังจุดใดอีกบ้าง นะครับก่อนที่จะมุ่งหน้าไปที่ชลบุรีแล้วก็ถูกควบคุมตัวได้ แต่ในรายละเอียดตรงนี้ขอสงวนไว้เนื่องจากมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะแล้วก็ถ้าบอกไปอาจจะกระทบต่อรูปคดี
ความเป็นไปได้แสดงว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยลักษณะก็คือไม่ได้ก่อเหตุกับผู้เสียหาย3คนนี้เป็นครั้งแรกแต่น่าจะมีการทำกับเหยื่อคนอื่นๆอีกหลายพื้นที่
ก็อันนี้เป็นข้อสมมติฐานอันหนึ่งที่ทางชุดสืบก็ตั้งสมมติฐานไว้อย่างที่บอกครับก็คงต้องดูทั้งก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุนะครับ
ก่อนที่จะมาที่ห้วยฝางเนี่ยเคยก่อเหตุที่ไหนไหม
ตอนนี้ข้อมูลก็ให้การบ้านทางทีมสืบสวนไปเพื่อขยายผลนะครับจาก คนร้ายหนึ่งคนที่เราจับได้เนี่ยต้องขยายผลหลายเรื่องนะครับ
ทำไมล่ะเนื่องจากคนร้ายนี่แสดงว่าพบประวัติในสิ่งที่ไม่น่ารักใช่ไหม
คืออย่างนี้คือตอนนี้ข้อมูลเราพยายามเช็คในทุกมิติทั้งตม.ก็ดีทั้ง โรงพักที่อยู่ในพื้นที่ ที่เราพบเห็นการเคลื่อนไหวก็ดี นะครับเพื่อจะดูว่ามีลักษณะที่ไปตรงกับการกระทำผิดอื่นๆหรือไม่ซึ่งอันนี้อยู่ในกระบวนการขยายผล
ตอนนี้ผู้ต้องหาที่จับมาได้เนี่ยให้การซัดทอดอีกสองคนยังไงบ้าง
ยังไม่ค่อยได้รับความร่วมมือ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราก็มีข้อมูลสำคัญที่ เชื่อมั่นว่าถ้าเรารวบรวมทั้งหมดครบเนี่ย ก็น่าจะเป็นพยานหลักฐานที่เขาทำให้เขาเนี่ยปฏิเสธไม่ได้
ท่านครับไอ้พฤติกรรมแบบตรงนี้เป็นไปได้ไหมครับว่าไอ้กลุ่มพวกนี้เคยทำงานตำรวจมาก่อนหรืออะไรมาก่อนมาถึงแก่อ้างกันเป็นตำรวจอะไรเงี้ยอาจจะดูพฤติกรรมตรงนี้ไหมฮะ
คือ1ใน3คนร้ายเนี่ยลักษณะเป็นคนเอเชียตามคำให้การของผู้เสียหายนะครับเขาบอกว่าลักษณะเป็นคนเอเชียดูแล้วน่าจะเป็นคนไทยด้วยซ้ำ แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าพูดภาษาจีนกับเขาเนี่ยไม่ชัด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลักษณะของการพูดการก่อเหตุเนี่ย น่าจะ เชื่อว่าน่าจะเคยทำลักษณะนี้
อาจจะเป็นคนเคยทำงานกับตำรวจมาก่อนไหมฮะ
ก็เป็นไปได้หมดครับเป็นไปได้หมด
อ๋อหมายความว่า3คนเนี่ยเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้ว
อันนี้เป็นสมมุติฐานเนื่องจากลักษณะไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมในการก่อนเกิดเหตุหรือหลังก่อเหตุแล้วเนี่ยที่เราเห็นเส้นทางการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยรวมถึง คำพูดหรือการแสดงตนแสดงตัวเนี่ย เชื่อมั่นว่าคงไม่ใช่ครั้งแรก
มีการมุ่งเน้นกับเหยื่อที่เป็นชาวจีนอย่างเดียวหรือไม่หรือว่า
จาก พฤติกรรมก่อนและหลังเกิดเหตุก็เป็นสมมติฐานว่าเชื่อมั่นว่าสถานที่ต่างๆที่เขาไปก่อนเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นจุดท่องเที่ยวทั้งนั้น
ท่องเที่ยวที่เฉพาะจีนหรือว่า
อันนี้ต้องสืบสวนขยายผลต่อแต่บอกได้ว่าเป็นจุดท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยที่เขาบนรถไปก่อนและหลังเกิดเหตุนะครับ
นอกเหนือจากห้วยฝางแล้ววนไปที่ไหนบ้างครับท่าน
ก็อันนี้ขอให้อยู่ในสำนวนแล้วกัน
ในภาค2นี่มีไหมพัทยา
อยู่ในสำนวนแล้วกันนะครับ
ที่ผู้เสียหายบอกว่ามีการชูบัตรตำรวจครับสรุปแล้วเขาอ้างตัวเป็นตำรวจหน่วยไหนครับพอจะทราบ
ผู้เสียหายเห็นแค่ว่ามีคำว่า police
อืม
คนที่อ้างตัวเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษ ที่นั่งข้างคนขับ
ประมาณว่า I am police แบบนี้เหรอครับ
ประมาณนั้นแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ตกใจแล้ว
เขาก็เลยยอมเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วจังหวะไหนที่ใช้ภาษาไทยในการข่มขู่
ภาษาจีนครับ ในการสื่อสารเนี่ยด้านหน้าภาษาอังกฤษด้านหลังภาษาจีน
แต่มีการอนุมานว่าน่าจะเป็นคนไทยใน1 ใน 3
อันนี้คือความรู้สึกของผู้เสียหาย จาก
สำเนียง
ถ้อยสำเนียงภาษาที่สื่อสารเป็นภาษาจีนมานั้นเนี่ยประกอบกับลักษณะ ที่นั่งที่เห็นเนี่ย เขาเข้าใจว่าเอเชียแน่นอนแล้วก็ไม่ใช่คนจีนลักษณะเหมือนคนไทย
เพราะว่าอาจจะไม่ได้เพราะอาจจะรู้เส้นทางเป็นอย่างดีคนไทยต้องรู้จักอย่างนี้เป็นอย่างดีมากกว่าคนต่างชาติใช่ไหม
คือตอนนี้ข้อมูลทางการสืบเราเห็นแล้วเห็นว่าเขาไปไหนมาไหนบ้างและหลังเกิดเหตุไปไหนมาไหนบ้างก่อนที่จะไปถูกควบคุมที่ชลบุรีงั้นก็ทั้งหลายทั้งปวงขอเวลาทำงานต่ออีกนิดนึงนะครับ
หมายได้นานไหมครับผู้กับ
อะไรนะ
นานไหมจะออกหมายได้
เดี๋ยวขอเวลาทำงานก่อนอย่าเพิ่งไปจำกัดกรอบตีกรอบเวลาขอให้การทำคดีมันรอบคอบละเอียดรัดกุมนะครับเราต้องการเอาคนผิดมาลงโทษจริงๆนะ
เบื้องต้นตอนนี้ผู้ต้องหาหนึ่งคนที่จับมาได้ยังให้การปฏิเสธอยู่หรือไม่ครับ
ใช่ครับ แต่อย่างที่บอกเมื่อเช้าครับเขารับในข้อเท็จจริงบางส่วน ว่าง่ายๆภาษากฎหมายคือยังให้การภาคเศษอยู่นะครับ โอเคนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
พี่โจวันนี้ก็คือต้องซักแค่นี้แต่พรุ่งนี้ไปฝากขังเลยใช่ไหมพี่
ใช่ เดี๋ยวต้องอีกเยอะ
ต้องส่งตมผลักดันนะพี่หรือว่า
หรือว่าสั่งอาญา
ไม่ต้องควบคุมตัวที่เรือนจำก่อน
อ๋อฝากขัง
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวไป
แล้วส่วนคนอื่น
คนอื่นก็ต้องขยายผลต่อ ถ้ามันพิสูจน์ทราบชัดถึงใครหลักฐานชัดเจน อ่ะ
ขอ
เขาอยากจะ สื่อสารกับพี่น้องสื่อมวลชนนิดนึง เอาแบบสั้นๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีท่านรองผู้กำกับสอบสวนเป็นล่ามให้ อ่ะเชิญเลย
谢谢谢谢领导啊。
เดี๋ยวยางไปไหน
ลองมายืนทางนี้นะฮะตรงมัน
ยางอยู่ข้างหน้ายางมึงสูงมึงอยู่ข้างหน้า
โอเค
เดี๋ยวรอ
อ่ะอยากพูดอะไร
感谢辉煌警局的警察，昨天一夜没睡，抓到一个嫌犯。他们这反正工作是特别努力，也效率也特别高。啊，感谢辉煌警局领导，感谢。
ทางผู้เสียหายขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจมาก แล้วก็รับทราบว่ามีการจับผู้ต้องหาได้ครับ แล้วก็รู้ว่าตำรวจทำงานอย่างหนักเพื่อให้งานนี้สำเร็จครับครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนเดียวกับในรถหรือไม่ที่ทำร้ายเรา
เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะครับ ในส่วนของรูปคดีเดี๋ยวถ้าเป็นเรื่องคดีเดี๋ยวขออนุญาต
พอใจหรือไม่กับผลงานตำรวจไทยที่สามารถจับโจรได้
อย่างน้อยหนึ่งละตอนนี้
อย่างน้อยหนึ่งคน
ถามก็ได้นี่ถามได้
ไม่ใช่นะเป็น感谢警察，因为警察帮找这个人。
嗯，对，确实，非常感谢这辉煌警局的警察，没有昨天一夜都没睡，都帮我们去抓到一个嫌犯。
ขอบคุณมาก
效率也非常高，
非常高。มีความรู้สึกขอบคุณมากครับ
เขาพูดว่าไง
ครับก็เขาบอกว่าขอบคุณมากที่ตำรวจทำงานอย่างเต็มที่ แล้วก็เขามีความรู้สึกยินดีครับ ที่ตำรวจ
เดี๋ยวผมถามให้ อันนี้เป็นความรู้สึกคำถามผม เขากังวลใจไหม หรือกลัวไหมหากจะต้องเที่ยวในเมืองไทยหรือกรุงเทพต่อ แล้วถ้าเกิดกลับไปยังจะกล้ากลับมาท่องเที่ยวที่เมืองไทยอีกไหม
啊，请问一下啊，现在你害怕吗？如果有这个问题啊，然后如果你要旅行泰国呢？
啊，你什么？
啊，现在你怕吗？
啊，不害怕，没事，有警察保护，不害怕。有在你们身边，不害怕。
โอเคเขาก็ไม่มีความรู้สึกกลัวครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเที่ยวไทยอีกครับครับ
คือตำรวจสร้างความมั่นใจเขาขนาดนั้นเลยใช่ไหมทุกวันนี้สามารถเที่ยวไทยตลอดเวลา
โอเค ก็
คือเขาเชื่อมั่น
เชื่อมั่นครับ
เชื่อมั่นในการทำงานแล้วก็ไม่กังวลที่จะท่องเที่ยวเมืองไทย
เมื่อวานนะครับใครเป็นคนเอากระเป๋าไปให้เขาทำตรวจค้น
เดี๋ยวในส่วนของคดีเดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่
คืองี้ต้องบอกว่ารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเขาให้การไว้ในสำนวนหมดแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตว่าเพียงเท่านี้แล้วกันนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะกระทบต่อรูปคดี นะ โอเคนะ โอเคนะครับ
是这样。
啊，再见，谢谢，
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
谢谢。
เชี่ย
ขอบคุณมากครับ
โอเคครบถ้วนสมบูรณ์
ครับ
พูดได้คำเดียว
โชคเหลือจับเดียวแล้วเหลือจับอย่างเดียวแล้วต่อ
เชี่ยเปย
ผมก็จดจ่ออยู่เดี๋ยวจะจับอีกสองตัวได้เมื่อไหร่
พี่นักข่าวขอบคุณมากพี่ครั้งแรกเลยครับพี่ ขอบคุณครับแต่พอเจอกล้องเข้าไป
ครับคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมแฟนๆ YouTube สำนักข่าว INN Channel ทุกคนด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่นั้นเราได้ทำการสัมภาษณ์ทางด้านของผู้กำกับสน.สถานีตำรวจ นครบาลห้วยขวางนะคุณผู้ชมจากกรณีที่มีคนร้ายนะคุณผู้ชม3รายเนี่ยได้ทำการ ตบทรัพย์ทางด้านของชาวจีน3รายตามที่เป็นข่าวออกมาล่าสุดนะฮะก็คนร้ายเนี่ยใช้วิธีการโดยการที่นั่งรถยนต์นะคุณผู้ชมคันสีขาว แล้วมีคนจีน3รายเนี่ยกำลังเดินอยู่บนบริเวณข้างถนนเนี่ยแล้วคนร้ายเนี่ยก็ใช้วิธีการโดยการ จอดรถข้างๆแล้วก็ชูบัตร ที่เป็นบัตรปลอมที่เป็นการอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วซึ่งในบัตรนั้นก็เขียนว่าเป็น police ที่แล้วก็บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทางด้านของคนจีนทั้ง3รายก็ได้ทำการตกใจแล้วก็เชื่อถือแล้วก็ทำการยื่น กระเป๋าตังค์ให้นะฮะ แล้วก็คนร้ายเนี่ยก็ทำการฉกเอากระเป๋าดังกล่าวนะคุณผู้ชม แล้วก็ขี่รถหนีไปนะซึ่งจับกุมคนร้ายได้1รายนะฮะจับได้ที่พัทยานะคุณผู้ชม1คนตอนนี้อยู่ที่สถานีตำรวจ ห้วยขวางนะฮะ ซึ่งจากการรายงานนะคุณผู้ชมที่ห้องประชุมห้วยขวางพลตำรวจเอกประสบโชคเอื้อมพินิจผู้กำกับสน.ห้วยขวางนั้น ได้ประชุมติดตามความคืบหน้าคนร้าย3คนร่วมกันวิ่งราวทรัพย์ชาวจีนใต้สะพานลอยหน้าโรงแรมเดอะอาร์ชมอลถนนรัชดาภิเษกแขวงดินแดงเขตดินแดงกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกประสบโชคนะคุณผู้ชมเปิดเผยก่อนประชุมว่าเบื้องต้นขณะนี้สามารถจับกุมคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุดังกล่าวได้1รายพร้อมขับรถของกลาง กับของกลางที่อยู่ในพื้นที่ นะคุณผู้ชมแล้วก็ ทางด้านของคนจีนเนี่ยทั้ง3รายเนี่ยก็ได้มาพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทำการพูดคุยกับเจ้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จับคนร้ายได้1รายเหลืออีก2รายนะฮะแล้วก็คาดว่าน่าจะมีคนไทยร่วมด้วยอีก1รายที่อยู่ในแก๊ง3โจรแสบนั้นนะฮะ เหลืออีก2รายทั้งที่ตำรวจกำลังเร่งติดตามดำเนินคดีแต่ได้แน่นอนนะคุณผู้ชมแล้วก็ทางด้านของชาวจีนทั้ง3รายก็ได้ให้สื่อมวลชนใน อีก 2-3 ประเด็นนะคุณผู้ชมแรกๆเลยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ แล้วก็ทางสื่อมวลชนก็สอบถามว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นทำให้หวาดกลัวหรือไม่ทางด้านของคนจีนดังกล่าวก็บอกว่า ค่อนข้างหวาดกลัวแต่ว่าก็ไม่ได้หวั่นใจเพราะว่าให้ความเชื่อถือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยที่ได้ทำการจับคนร้ายมาได้1รายอย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็ไม่ได้สูญเปล่านะฮะแล้วก็ทางด้านของผู้กำกับนะก็ได้สอบถามคนจีนนะฮะที่เป็น ผู้เสียหายนะบอกว่า ถามว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วยังจะอยากอยู่ประเทศไทยยังจะอยากมาเที่ยวที่ประเทศไทยอยู่ไหม ทางด้านของคนจีนทั้ง3รายก็ว่ายังจะแบบอยากมาอยู่เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ระบุว่าคนไทยทุกคนต้องเป็นแบบนี้ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันก็มีเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกประเทศแล้วก็ ถึงแม้จะเกิดขึ้นแล้วแต่เจ้าที่ตำรวจก็สามารถระงับเหตุแล้วก็จับกุมคนร้ายมาได้ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะฮะเขาก็มั่นใจว่ายังไงเขาก็ยังจะอยากมาเที่ยวเมืองไทยอยู่เหมือนเดิมเขาไม่ได้เหมารวมทุกคนว่าคนไทยจะเป็นคนร้ายหมดซึ่งคาดว่าคนร้ายทั้ง3รายมีคนไทยด้วย1คน2รายนั้นน่าจะเป็นประมาณเป็นแขกขาวนะคุณผู้ชมที่ ก่อเหตุนะฮะ ก็ทั้งหมดนี้ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมประมาณนี้เพราะว่ายังประชุมไม่เสร็จถ้ามีข้อมูลเบื้องลึกเนี่ย เดี๋ยวทางแอดมินจะมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบรับฟังอีกครั้งขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์ของสำนักข่าวไอเอ็นขอบคุณมากครับ